สบายดีสบายดีเด้อตอนเช้าสบายดีลุงป้าอาสบายดีหมดทุกคนทุกเจ้ามื้อนี้อากาศอยากหนาวๆเย็นๆเออสร้างเป็น พากันได้พากันเว้ากันว่ามื้อนี้จะออกไปกินกุ้งก้อยกุ้งอยู่นะว่ะสิเอาแยงสิเอามองไป อืม สิเอาแยงสิเอามองไปเลยสิพากันนั่นน่ะโซน ว่าสิพากันก้อยกุ้งก็ตื่นเช้ามาพัดอากาศเย็นๆยมเจ้าเย็นคือสิแบบ เย็นแบบคืออากาศหนาวสิกลับมาอีกนะหนาวใส่บุญธาตุพนม หนาวเดือนสาม อากาศมันสิเป็นเท่านั้นแหละสมเจ้า ก็เลยว่า <laughs> จะสิเป็นอะไรมื้อนี้มาติดตามกันได้ว่าตะข่อยสิพาไปเฮ็ดหยังมื้อนี้ หาสิไปอยู่แล้วนานะสิไปหาแกงหน่อไม้ซุ่มกันอยู่นะว่า อืมแล้วก็สิลงสอนกุ้งแน่ อันนี้ก็ที่เก่าเจ้าเดิมเจ้าหลังบ้านหลังบ้านเฮือนแม่ข่อย เจ้าว่าข่อยสิพาเจ้ามาหยังแต่เช้าๆเดี๋ยวมาติดตามนำกันเด้อ ข่อยสิพาเจ้ามาหักหน่อไม้ มาเบิ่งนำกันเจ้า เจ้าได้ยินบ่เสียงเสียงโทรโข่งเพิ่นเว้าอยู่วัดเด้อเพราะว่าเฮือนข่อยยับแต่วัดมาก็ประมาณห้าสิบฮอดบ่ห้าสิบเมตรบ่ฮอดดอกประมาณสามสิบเมตร เสียงเพิ่นประกาศเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันศีล ทางอีกว่าสิลงใส่บาตร กับมันน่ะ ขึ้นไปขึ้นมาแล้วโอ้ก็ย่าละ คิด สาธุเอาในใจซะโอกาสหน้าจังสิลง เดี๋ยวข้อยสิถ่ายอะนะให้เบิ่งว่าข้อยมาเฮ็ดหยังอยู่หลังบ้าน พี่น้องแหนงหน่อไม้แม่ข้อยนี่ออกอยู่คู่มื้อ อันนี้หาเรือแม่ข้อยไปขายอยู่ตลาดได้นี่ได้จังซ้ำนี่นะ แค่แม่ข้อยบ่ฮักหันโอ้ยหลายกว่านี้ซุมเจ้าเอ้ยคือซุมเจ้าเห็นนั่นแหละมาบ้านนะก้อนไม้ก้อนนี่ฮะได้กินตลอด พอได้กินบ่ได้ซื้อเขาซุมเจ้า นี่ แม่ข้อยฮักวางสามมื้อหลังนะ อันนี้มันก็เริ่มยาวออกมาแล้วเล็กๆน้อยๆพอได้แกงอยู่ซุมเจ้าข้อยกำลังสิมาหา ข้อยกำลังสิมาหาเบิ่งตื่มกันพอได้แกงตอนสวยจักหน่อย อันนี้ข้อยถ่ายให้เบิ่งเด้อ นี่นะแหนงหน่อไม้ซ้ำ น้อยๆซ้ำเครื่องนิ้วก้อยเจ้าเอ้ยเพราะว่าแม่ข้อยฮักไปตลาดมื้อก่อนก็ได้ประมาณ หกเจ็ด โลพุ่นแหละเราเว้า นี่ นี่แหนงหน่อไม้นะ ลองมาหักเลย เอาซ้ำเอาซ้ำเฮา เอาซ้ำแกงซะก็สิบ่เอาหลายอยู่จ้ะเอาหลายมันสิกินบ่หมดบ่แม่นหยังเพราะว่ามันยังมี เครื่องเคียงอยู่เด้อืม แค่แม่ข้อยบ่ฮักไปตลาดนี่โอ้ยข้อยว่าหลายกว่านี้อีก จุเจ้าก็เบิ่งว่าบรรยากาศมันสุ่มเห็นบ่ นี่มันสุ่มได้นี่เพราะว่าน้ำอยู่หลังหลังห้องน้ำแต่ว่าบ่แม่นแบบบ่ใกล้ห้องน้ำนะเจ้าหลังห้องน้ำแบบน้ำล้างถ้วยบ่น้ำซักเสื้อผอกเสื้อผ้าแล้วมันสิไหลลงมานี่เออ นี่ นี่ สิหักเอาแหนงตัวแบบมันโป่งใหม่นี่แหละสิไปสอมเอา ไปสอบเอาบ้องมันถึงเจ้า แค่แม่บอกเอาไปขายก็คือสิลายอยู่ อันนี้ก็อีกสามสี่มื้อแค่ข่อยบ่ฮักให้แม่เขาก็เอาไปตลาดอีกแล้วนี่ ฮักอีกแล้วพี่น้องฮักอีกแล้วแม่เขาว่า
ได้
แม่เขาก็ลมโทรศัพท์กับเอื้อยข่อยฮักอีกแล้ว ฮักอีกแล้ว
ฮักอีกแล้วเบิ่งแน่ดิ ฮะ ว่าได้เอาขาดนะ มาแล้วแล้วนะบ่ไปแล้วมาเห็นหน่อไม้แล้วก็เอาหน่อไม้แล้ว
ไปใส่แม่
เอาว่าสิไปใส่บาตร
ย่าแล้วบ่มีสิน
เออย่าแล้ววะ
สินบ่ได้ถือมา
ย่าแล้ว
บ่ได้ไปแล้วลูก แม่ก็บ่ได้ถือศีลลูกก็บ่ได้ถือศีลมาอย่าละ
อ้าวก็งามเลยนะออกได้ออกดียังว่าแต่สะอ้อน เอาอีเอกเราว่าป้า ให้เฮาแกงน่ะกว่าปั้นให้เฮาน่ะกว่าว่า เอ้า จูน
โอ้ยมึงมาบ่มีแล้วบัดนี้ ยามฝนแล้วบัดนี้
มากะบ่ได้กินแล้วค่ะไปเฮ็ดดังแล้วก็บ่ได้กินเลยเนาะ
แกงใส่น้ำปลา ใส่ยานาง นี่ หลายเติบพี่น้อง
โอ้บ่ลูก
อีหมูหั่นแหละ
อ้าวลวด
ยังไงเอ้ยเอากระซ้ำมาให้แม่หน่อยลูก เล็กกระซ้ำมาใส่แหนงหน่อไม้ไว้
นี่เอา นี่นี่บอกไปนะ
เออเก็บใส่ เก็บลูกเก็บเก็บใส่กันอย่างแรกเอาไว้ เก็บอือนิดหน่อยเก็บอยู่นี่นะลูกเด้อเก็บฮุบฮุบใส่ลูก
นะคะมากินน้ำแน่มีประตูมันอยากเนาะค่ะ
ฮุบ นะ ฮุบใส่ลูก
เอิ้น อาสาวมากินน้ำแน่มันแห้งว่าไปซื้อหน่อไม้ป้าไปซื้อหน่อไม้ป้าเห็นจมอยู่แล้วได้จริตว่าน้องไผ่จะจมอยู่อ้าว น้องไผ่จมก็เฮ็ดได้ได้กูก็เอามาขายเขาวะ <laughs> กูอยากได้เงินเขาวะ เดี๋ยวได้ใส่
เก็บใส่โลดลูก อ้าวเมื่อยแล้วลูกข่อยกระสุนเจ้า
แม่แม่ แกงหน่อไม้ลาย
อย่าฮักอย่าฮักมันคันคายลูก แม่สิเก็บเอง
อืม อืมแบบนี้นะ โอ้ยมีน้ำมันที่ล่ำจนเบิดบ่มีน้ำบ่ได้
แม่จะอย่าเอาตัวน้อยลายได้แม่
เอาตัวน้อยให้แล้วตัวใหญ่ไผสิเอา
พอแล้วอันนี้กะ
มันอันนั้น มันออกแล้วมันก็น้อยแล้วมันก็บ่เป็นตาแล้วเนาะ
อืม
บอกได้ครับ
เอาสำตัวปอกได้ดีแล้ว
ลงเพชรในลงเพชรในสิขายนี่ ป้ามึงข้างหมอมันคือเมนไทยไปหมอหนึ่ง
หมอได้เขาสิข้างหมอเห็นยัง
อืออือ
อืมพอแล้วสุดใจเอ้ยเอาสำนี่แหละเพราะว่าสิไปหาอยู่หน้าตื่มก่อนมันนะ
โอ้ยหาสิอีกอยู่นะฮะ
น้องไม่สั่งคำเด้
เพราะว่ามันแสบปนกัน
แม่จะไปหาหอยวะ
โดยแม่ฐานี้พาไปหาหอยนี่เจ้าเต็มกระซามหนึ่งนี่เลย
ไม่ได้ขี่รถซาเล้ง
ปิดเลยแล้วปิดเลยแล้วแล้วก็ลงเพชรขายปิดเลยแล้วมันก็เริ่มออกเนี่ย
รถซาเล้ง เน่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 แม่ขี่รถซาเล้งไผ่
ซาเล้งสาวเงินลูก
รถซาเล้งทำงาน
โดย ในหลังบ้านแม่ข้อยก็สิมีต้น สบายดีสบายดีอย่างเธอหนึ่งนะพี่น้องเด้อสบายดีมาทุกคน มามาปอกหน่อไม้ถึงเจ้าบัดนี้ อืมเบิ่งในหน่อไม้เต็มกระซาม อืมสิปอก ปอกไว้แกง ยังมีแต่แหนงน้อยเพราะว่าแหนงใหญ่เมื่อก่อนแม่คอยเก็บไปขายหมดละ อันนี้ลืมลืมหลังแล้วได้ ลืมลืมหลังแล้ว แหนงน้อยๆ น้อยไข่ดอกมันปอกง่ายแหนงหน่อไม้อันนี้ค่ะคือแหนงหน่อไม้เรียกน้อง แหนงหน่อไม้เรียกน้องเหนียวปอกยาก ทิพเอ้ยกินมาข้าวจี้นะลูก มาเริ่มมาปอกใส่กันเจ้า <laughs> บักอะไร อย่ามันแล้ว มันเข้ามาเองมันลูกยามันอย่าไปต้องมัน อย่ามัน มาแม่นาง อ้าลมเห็นเราถึงจะลมทางหลังไป ลมหนาวกำลังพัดมาอีกแล้ว อ่ะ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  อ่ะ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  มันหอมๆนะหน่อไม้นี่กลิ่นมันหอมๆกลิ่นหน่อไม้ หอมอ่อนๆหอมแบบ หอมกลิ่นแบบ ก็ได้เลยเว้าบ่เว้าบ่ถึงสิจ้ะ ฉะนั้นแม่เขาก็มาปอกซอยดูจะปอกคนเดียวบ้าเขาจะได้มันง่ายเลย ง่ายน้อยๆอันนี้ สอบมาบอกมันก็มันจังไว ฝากติดตามช่องทิพน้อยร้อยลีลาในเด้อลุงเปล่าอา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องปอกหน่อไม้ก่อน บ๊ายบาย